ครับสวัสดีก็มาติดตามงานนะครับผมระบบ ปั๊มไมโครขนาดหนึ่งแรงม้านะครับท่อสองนิ้ว อัตราการไหลก็อยู่ที่สูงสุดนะครับ ยี่สิบ คิว หรือว่า สองหมื่น ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเฮดอยู่ที่ สิบสี่ เมตร ก็คือ หนึ่งจุดสี่ บาร์นะครับ จะมีสองชุดนะครับชุดนี้แล้วก็นู่น นะครับ นี่อัดน้ำพุ่งนะครับ ระบบน้ำพุ่ง เปิดสามโซนหนึ่ง สอง สามนี่ โอ้สุดยอดเลย ได้นะครับ ใครที่ต้องการหาปั๊มอัด ระบบน้ำพุ่งอยู่ครับนี่เลยครับผม อ่าโซนหนึ่งก็ ร้อยร้อยสองร้อยเมตรนะครับผม นี่ก็เป็นปลูกกล้วยหอมทองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เก้า โอ้สุดยอดเลยนู่นพุ่งเลยครับผมนี่ โอ้นี่ นู่นครับถึงนู่นเลยพุ่ง นี่เปิดสองโซนนะครับผมแรงดีประแดดไม่ค่อยมี นู่น สุดยอดเลยครับ พุ่งถึงนู่นเลย เออเขาท่าดีครับน้ำพุ่งเป็น นี่แต่ผมไม่รู้ว่ากี่ลิตรต่อนาทีนะครับ โอ้ใช้ได้เลยถ้าปลูกปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงบัวอย่างเงี้ยครับ work มาก นี่พุ่ง หนึ่งสองนี้เปิดสองโซนนะครับ สองโซน โซนละหกโซนละสามเส้นนะครับตรงนี้หกเส้น ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่แป๊บเดียว ซึมแล้ว โอ้สูง เป็นเม็ดเลยนะครับเนี่ยน้ำพุ่ง ครับมีเปิด นี่เปิดแปดนะครับแดดมาหาย ก็จะอ่อนลงหน่อยนี่นะครับเก้าโซนเก้าเส้น ก็ถือว่าโอเคครับเก้าเส้น เก้าเส้นก็ถือว่าสวย เก้าเส้นใช้ได้เลยครับนี่ สามโซนเก้าเส้น เส้นก็ประมาณละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรครับผมนี่ โอ้สุดยอดครับ นี่น้ำพุ่ง ก็ ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งครับผมน้ำพุ่ง ใช้ปั๊มแค่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับท่อสองนิ้ว